ครับคลิปนี้เรามาทำน้ำพริกเห็ดฟางนะครับ เนื่องในเทศกาลกินเจนะครับ อันนี้เราจะทำแบบเห็ดฟางย่างนะครับ ย่างไฟแล้วครับ ให้สุกแล้วก็นำไปตำเป็นน้ำพริกนะครับ เทศกาลกินเจนะครับ เราไม่ต้องทำอะไรที่มันยุ่งยากนะครับ อันนี้เป็นแบบง่ายๆนะครับ พื้นบ้านนะครับ กระย่างเห็ดผ่าซีกนะครับ ย่างให้สุกแล้วก็พริกย่างด้วยพริกพริกสดนะครับ หอมกระเทียมก็ไม่ต้องใช้นะครับ เดี๋ยวสุกแล้วเราค่อยไปดูขั้นตอนการตำใส่ครกนะครับแบบง่ายๆ
โขลกพริกก่อนนะครับพริกที่เราย่างไว้นะครับ ให้ละเอียดนะครับ แล้วก็ตามด้วยเห็ดที่เราย่างสุกแล้วนะครับ นี่คือหน้าตาของเห็ดที่ย่างสุกนะครับก็ใส่เลยนะครับ โขลกให้ละเอียด เราจะทำแบบง่ายๆนะครับ ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไร เพราะการกินเจคือ ทำอะไรที่มันง่ายๆนะครับ ไม่ต้องใส่เครื่องปรุงเยอะแยะนะครับ เอาเฉพาะเห็ดกับพริกนะครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับ ก็ตำไปเรื่อยๆครับ เห็ดฟางย่างมีข้อดีคือมันจะ มันจะหอมนะครับ นะฮะ บางคนอาจจะชอบละเอียดมากๆก็ ตำให้นานหน่อยนะครับ ใครไม่ชอบละเอียดก็ตำหยาบๆก็ได้นะครับ พอรู้สึกว่ามันละเอียดได้ที่นะครับ เราก็ใส่ซีอิ๊วขาวนะครับ หนึ่งช้อน แกงนะครับ ครึ่งก็ได้แล้วแต่นะครับ บางคนไม่ชอบเค็มนะครับ ก็ อ่า ใส่นิดๆ อ่า แล้วก็ คนๆเคล้าๆด้วย สากนะครับ อ่า เรื่อยๆนะครับ พอรู้สึกได้ที่แล้วก็ เราก็ชิมนิดนึงนะครับ เพื่อจะได้รสชาติที่ถูกใจ อืม ใช้ได้ครับ ก็ ตักใส่ถ้วยเลยนะครับ อืม ใส่ถ้วยเลยครับ นี่แบบง่ายๆนะครับ ใส่ถ้วยครับ เรียบร้อยครับ น้ำพริกเห็ดฟางเจนะครับ